สวัสดีจ้าวันนี้เราก็เจอกันอีกแล้วนะจ้าช่องซะป่ะของดีของเราวันนี้ก็ภารกิจเดิมก็ไม่รู้ว่าเขามีแบบลอยกระทง2วันที่นี่ก็เลยแบบขายเมื่อวานด้วยวันนี้ด้วยภารกิจวันนี้ก็มาขายกระทงบรรยากาศก็คือโอเคไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่แต่ว่าก็ระวังนิดนึงเรื่องประทัดอะไรอย่างนี้เฉยๆวันนี้เราก็มาแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเราพาไปทางนู้นแต่ว่าอย่าลืมต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะไป
เจอนะครับ
ไป เพลงมาแล้วไม่ได้แล้ว บรรยากาศของที่นี่ก็จะต่างกว่าเมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานอาจจะเป็นเล็กๆแต่วันนี้จะกว้างๆแบบ คนเยอะได้อ่ะคนเยอะ แล้วไม่แออัด
เอาไปลอยที่ท่า ลอยที่ท่าจะง่ายกว่า ลงขั้นไดนี่เราไปลอยที่ท่าครับ
เสียงเพลงมันเลิศมากไม่ได้
ท่านประธานไม่เป็นอะไรเลย โอ้โห ไม่เป็นอะไรเลยใช่ไหมคะเนี่ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มายิงอีกมายิงอีก เสียงปืน
เป็นลอยนะครับลอยละ
ของใคร
เจอแล้วเหรอ
ขอบคุณนะครับ สวัสดีสาวสวยด้วย
ส่วนเรา ทิ้งน้องไปให้น้องไป
เห็นไหมว่า ยังไม่จะมีรักไปเลยยังไม่ลืมรักเก่าไอ้คำว่ารักรักรักเก่าเองจำได้หรือเปล่าว่าเราจะรักกันไอ้คำนั้นพี่จำ
เริ่มจีบอกไฟนะครับระวังนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆ ใกล้นะครับตรงนี้จี ครับพอด้วยนะครับช่วยกันรอช่วยกันดูด้วยนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ไอ้ แล้วครับไปแล้วครับ ชาต่อไปไปแล้วครับ ถึงไหนถึงไหนถึงไหน ติดมาติดติด ติด
บับ
บาติดทำแล้วจุดไปจุดไปจุดไป
ผู้หญิงอยากจะเข้ามาสา เธอจนผมปวดเข้ามา
ทีมงานอาวุธครับ
I will love my dream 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 มึงอยู่แล้ว
มันน่าจะโยมครับสายนวลเกี่ยวไม่แต่เจ้าละ
ว่ากูมีอะไร จะ
เมินไปหน่อย
มันทักเทไม่อยากจะเป็นอะไรเลยไม่อยากจะให้เธอมีชีวิตที่สุขสบายเอ้าเพลงผมเด็ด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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่งฟังเองเลย
เอาละครับตอนนี้ ระวังด้วยนะครับบอกไฟขึ้นนะครับก็
I will love my dream
ช่วยดูด้วยนะครับเพราะว่า
เอ้าเพลงผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาสา
กลัวมันตกกลางนะครับพอดีๆนะครับ
เยอะจน
ครับพอดีวันนี้อากาศมันชื้นนะครับเนาะ สายนวลมันเลยจุ่มไปหน่อยชื้นไปหน่อย นะครับ
เพลงผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 ตัวผมแม่งฟังเองเลย I will love my deep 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 เพลงผมบ้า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 ผู้หญิงอยากจะขับมาสาม
ครับ
เยอะสอนผมปวดเข้ามา
สุดยอดสุดยอดครับทีมงานอาวุธการช่างนะ
I will love my deep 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 มึงรู้แล้วว่ากูมีอะไรเฮ้ยเกิดมาเป็นช้างว่าคุณไม่ใช่แล้ววันโชว่าเจ้าเพลงผมเด็ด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 อ้าวเพลงผมเด็ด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 ตัวผมแม่งฟังเองเลย
ครับ
I will love my deep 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 เฮ้เพลงผมโคตรดิบบ้าบ้าบิบบับผู้หญิงเธอฉันเข้ามาสา เธอชนผมปวด มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ท่านใดที่อยู่ด้านนอกอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาในช่วงนี้ ยังอยู่ต่อรอบทีมงานไทยรถแห่เต็มวงเลย
เอ้ยถ่ายวิดีโอให้หน่อย ถ่ายวิดีโอได้อย่างเงี้ยหน่อย
One two three let's go ขอบคุณหลายๆครับ
ฉันอยากไปยืนในกล้องจังเลยอ่ะ ฉันอยากไปยืนในกล้องอ่ะ
คอยเป็นลูกอีสานนั่นหน้าโตนี้คอยหูทุกสิ่งบนพื้นรู้จักความ
เขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโก แผ่บุญบันดาล เพื่อนั่งอยู่ ดิ้นรนบนหนทางสู้ ของคนที่เป็นคน
ตัวนะ
ครับผมไปกินชาบูสักนิดๆของเราอีสปาแดนนะครับ
ลำใส่สปาดาดา ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ใส่ จะมาเทบอกพี่ สุขใจกัน
คือจังได้เดียว
ได้บ่
ลมหนาวพัดมาสีห้องหัวใจน้องวายน้องอยากรู้ถามขอเป็นผู้สอนได้บ่ สิบ่ให้ยุ่งอายไรนอนสิให้อายหอมสู่มือสาวคำสิให้กาดมาละกอดกอดทุกวันจนอายพอใจ ดึงเข้าล่างเพื่อเฮ็ดได้สุดแนวสิให้เกลือเขาแนวไหนให้เกลือเขามากระสังมาโลดนะสิบ่ขัดใจหน้ายอมเฮ็ดสูตรอยากให้เจ้าสบายใจว่าแต่เทวดาส่งมาตอนใดอยากให้โดนไหลมันอดใจบ่ไหวเอาแต่แนวมาอยู่กันเดียวมันเป็นไปบ่ได้แต่บางเรื่อง
เจอคนสวยแล้วและตอนนี้ <laughs> คนสวยลอยกระทงยัง ยังไม่มีคนลอยด้วยเหรอ <laughs> ตอนนี้ยังหาคนลอยด้วย
ได้
เอาน้ำแข็งไหมคะ
ทำไมมาหลบมุมกันตรงเนี้ยคุณแม่
ไม่ได้หลบมุมค่ะแม่ขายตั้งแต่กลางวันแล้วค่ะ
หนู หนูเต้นตรงนั้นคนเดียวไม่ได้เลยอ่ะ
กินไปก่อนเดี๋ยวคุณแม่ไปเต้นด้วย
คอแห้ง
กับแก้มตรงนั้นค่ะลูกได้เลย
ร้านนี้เลิศ เบียร์ถูกกับแก้มก็มีให้
ได้
มีแค่วันนี้วันเดียว
ไม่ได้เอาอะไรคะนี่ก็มีนะส้มก็มีค่ะ
วิถีบ้านๆจริงๆ
นี่กับแก้มมีตรงนี้ลูก ลูกชิ้นก็มีกับแก้มมีว้าย นี่ด้วยนะคะ
อ่ะ เปรี้ยวมาก อยากได้จนตัวสั่นละมันนะมันนอกก็ยกให้แล้ว เธอจะปังจะปังจะปังจะไปให้ใคร
10 บาท
โล่งคอแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาถามกันต่อว่า สำหรับคนที่มาขายเนาะเราจะถามคุณแม่แบบแอบแซ่บมากสวัสดี ค่ะคุณแม่ จะถามว่าคุณแม่ชื่ออะไร
คุณแม่เลียงลินค่ะ
เรืองรินนะคะ เรืองรินตอนนี้คุณแม่เป็นคนที่นี่เลยเหรอคะหรือว่าจะไง อ๋อเป็นคนที่นี่เลยเป็นคนบ้าน โฮ่งบ้านโฮ่งหลวงโอ้วันนี้คึกครื้นมากเมื่อวานแบบไม่มีเลยขายกระทงแบบอย่างเงี้ยไม่ได้เลย
สนุกไหมคะลูกสนุกไหม
สนุกมากอยากมาทุกปี
สวัสดีสาวๆที่เอบีทุกคน โอ้โหน่ารักทุกคนเลยเชียว อีกหนึ่งรอบครับผมช่วยกันแล้ว สวัสดีสาวเสื้อแดงด้วย มาเป็นคู่เลยนะ สวย สวยด้วยช่วงนี้
ฮัลโหลเสร็จแล้วภารกิจของเราวันนี้ก็คือทำกระทงมาขายใช่ปะแต่ว่าพอโอนมันเหลือ แล้วก็แบบคิดว่าแบบไหนๆก็มาแล้วก็ทำบุญนิดนึงเหลือประมาณ3 อันเดี๋ยวเราก็ไปแจกกันดีกว่าไปแจกให้ผู้ชายผมไม่มีคู่ลอยกระทง ไป ไปแจกไหนล่ะ บนได้เหรอ
ก็ตอนนี้ก็วันนี้เขาเอากระทงมาขาย30อันนะเจ้า ก็ตอนนี้ก็เหลือกระทง
นี่ ไปตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
ตอนนี้ก็เหลือกระทงประมาณ3อันก็จะเอามาแจกเพื่อกับคนที่นี่เลยนะ
ลอยแล้วเหรอเสียใจจังเลย
ถามใครที่มาได้ร้อยจะเอา
ฮัลโหลบอยลอยกระทงหรือยังคะ อ๋อไม่มีครูเขาบอกไม่มีครูไม่เป็นไรคนพี่ช่วยรับกระทงเขาหน่อยได้ไหมยังไม่ได้ลอยกระทงใช่ไหม เห็นไหมทำไมผู้ชายกลัววะไม่เข้าใจแค่ออกช่อง YouTube เอง ไม่ได้เลยงงมากหนู เขามาแจกฟรีนะเนี่ยเขามาแจกฟรีเห็นไหมเขาแบบทำไมผู้ชายกลัววะงงมา แค่ออกช่อง YouTube เลยนะกลัวเลย
ถามใครได้ลอยกระทงจะเอากระทง
คุณพี่ลอยกระทงหรือยังลอยกระทงหรือยังคะเอามาแจกไม่ได้ให้ซื้อเอามาแจกแต่ออกช่อง YouTube เฉยๆได้ไหม เอาลอยอีก ลอยอีกขอโทษนี่เห็นไหมเราเจอผู้โชคดีแล้วยังไม่ได้ลอยกระทง ถือไปเลยเอาไปลอยกระทงนะคะขอบคุณค่ะ ไปแล้วหนึ่งเชิญ ตรงนี้ก็เสียงดังหน่อยนิดนึง คุณพี่ลอยกระทงหรือยังคะ ลอยแล้วเหรอลอยอีกรอบได้ไหมหนูให้ฟรี
ได้ได้ได้ เอาเฮ้อคนที่เปิ้นมาได้ลอยอ่ะเปิ้นมามีอ่ะ
ได้ไหมมันไม่มีแล้ว ขอบคุณนะคะคุณพี่ชื่ออะไรอะคะ ชื่ออะไรคะ
พี่น้องบุ๋ม
พี่น้องพี่อะไรนะคะ พี่น้องบุ๋มนะคะได้ไปแล้วอีกหนึ่งอันนะคะฝากช่องด้วยนะคะสปาของดีนะคะขอบคุณค่ะ ลอยแล้วค่ะลอยเมื่อกี้
เห็นลำโพงสวยมากงามมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เขาก็เหลือกระทงอยู่อันหนึ่งนะเจ้า
เราจะมาหาผู้โชคดีจริงๆยังไม่ได้ลอยกระทง คุณแม่สวัสดีค่ะ ใครลอยกระทงบ้าง ลอยหรือยัง ยังไม่ได้ลอยหนูให้ฟรี เห็นไหมผู้โชค เป็นไร ออกช่อง YouTube ออกช่อง YouTube เร็วๆ เห็นไหม
แม่ขอลอยกับลูกได้ก่อนค่ะ
อุ้ยมีคนขอลอยกับเราด้วยได้คุณแม่ได้ไปพร้อมกันเลยไป จะได้ลอยไหมคะเนี่ยจะได้ลอย
ลอยแกเลยแกเลยแก
ตอนนี้เขาก็ กระทงเหลืออัน ตอนนี้กระทงเหลืออันเดียวก็เอาฮือป้าเปิ่นนะเจ้าเพราะเปิ่น
ตอนนี้กระทงเหลืออันเดียวแต่ว่าเขาไม่มีคู่ลอยแต่เราก็เป็น
ป้าเปิ่นมาได้
ได้ป่ะไปลอยด้วยกัน
ป้าเปิ่นมาได้ ลอยกระทงเจอนะเจ้ากระทงอันสุดท้ายก็เอามาฮือป้าเปิ่นนะเจ้า
คุณแม่มองกล้องก่อนคุณแม่ชื่ออะไรคะ
แม่สีนวลค่ะ
คุณแม่สีนวลวันนี้แบบยังไม่ได้ลอยกระทงยังไม่มีคู่ก็เลยลอยกับเราได้เลยไป
ป้าลอยเจอคู่แล้วค่ะ แม่สีนวลจะไปลอยกระทงแล้วค่ะ
ก็กระทงอันสุดท้ายนะเจ้าก็มีผู้โชคดีแล้วเนาะ ป้าเปิ่นมาได้ลอยกระทงเตื้อ
มาลอยด้วยกันแม่สาวโสด
กระทงอันสุดท้ายก็เลยแจกเอาฮื้อป้าเปิ่นลอยแล้วพอดีป้าเปิ่นก็บอกว่าอยากจะลอยตวยนะเจ้า
ของเราเสร็จแล้วไป เสร็จยังคะเสร็จยังคะ
ไม่ว่าเธอนั้นเลวและคนเลวในซึ่งความดี คงไม่มีอะไรว่าคน
ระวังลื่นนะคะ โอ้ยน้ำเชี่ยวจังเลย อุ้ยระวังตกน้ำนะ
ลอยกระทงมันหงอีกอะลูก เจ้า เดี๋ยวแม่จะวนเข้าไปคนเดียว
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะมาเราลอยด้วยกัน
ขอ
อธิษฐานอธิษฐานพร้อมกันอธิษฐานพร้อมกัน
ขอสมมาเจ้าแม่คงคานะคะ
จ้า
ขอให้ลูกสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยการงานนะลูกเด้อ
สาธุ
ขอสมมาเจ้าแม่คงคาในที่ลูกได้อันนี้บอดี้ก็ขอให้แม่คงคาอนุญาตด้วยนะคะ
สาธุขอบคุณค่ะฝากคุณแม่ลอยด้วยนะคะ ดูสิเธอเขามาลอยกันเป็นคู่เป็นคู่ดูสิฉันไม่อยากจะพูดมากเลยเขามาลอยกันเป็นคู่เป็นคู่ฉันเกลียดฉันอิจฉาจังเลยฉัน
ต้องไปไกลปลายๆพุ่นอ่ะ
เธอจับไปตรงนู้นหน่อยได้ไหม
โอ้ น้ำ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  น้ำ
ฮัลโหลฮัลโหลไปแล้วไปแล้วอยู่กับกระเสน้ำ
ใช่ค่ะแบบใส่ไหลเชี่ยวเหมือนเงินทองก็จะไหลมาเทมา
อยู่กับเสน้ำไหลเชี่ยวใช่ ลูกถูกต้องถูกต้อง อันนี้แม่จะไปแล้วนะ
เจ้าขอบคุณค่ะคุณแม่อะไรนะคะ
เจ้าขอบคุณเจ้า
แม่นอน
คุณแม่นวลขอบคุณคุณแม่นวลมากเลยนะคะวันนี้ที่มาร่วมรายการช่องสปาของดีของเราขอบคุณมากค่ะได้ค่ะ
ค่ะ ขอให้ลูกการงานสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ถึงวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ถึงเวลาลอยกระทงแล้วจะได้ลอยไหมเนี่ย แป๊บนึงนะ
เมาแล้วค่ะ
มาแล้ว
เมาแล้วค่ะ
ไม่ได้ละไม่ได้ละ ตั้งสติก่อน
น้ำอันนี้ขนาดของเราน้ำเชี่ยวขนาดเลยอะ
น้ำขึ้นอีกนะนั่นน่ะ
โอ้ตีปากกา
<laughs>
พอบ่
โอ้
น้ำเชี่ยวขนาดเลย
ไป
วันนี้เขาก็จะมาลอยกระทงนะเจ้า
อุ้ย
น้ำเชี่ยวขนาดเลยน้ำหนักขนาดเลย
ก่อนจะลอยแล้วก็อธิษฐานเนาะอธิษฐานกันตรงนี้เลยแหละ อธิษฐานเสร็จแล้ว
น้ำหนักขนาดเลยนะเจ้าแล้วก็น้ำมันก็เชี่ยวตัวนะเจ้า
เรามาดูวิธีลอยกระทง <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ปะเลิดตกน้ำไปต่ออีก ปะเลิดตกน้ำแหละ
ไป
เสร็จแล้วเราก็ได้ต่อ <laughs> แค่นี้แหละลอยกระทงของที่นี่ไม่มีอะไรมาก ก็ ถือจบคลิปเลยเนาะก็สิ้นสุดแล้วก็คือลอยกระทงปีนี้63ก็ไม่มีอะไรมากทำกระทงแล้วลอย แล้วก็มาขายแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากแค่นั้นแหละเบาๆเมาแล้วไม่พูดอะไรมากเจ็บคอหิวน้ำอีกแล้ว โอ้แต่ก่อนไปก็อย่าลืมคนที่ติดตามอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะ ว่าแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยว่าคราวหน้าเราจะไปที่ไหนจะไปทำอะไรที่ไหนคลิปหน้าติดตามกันชมเลยบ๊ายบายตอนนี้มันถุยไม่ได้แล้วแบบไม่ได้แล้วบะเมา
วัยรุ่นหน้าเวที